สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาทำตามปกคลิปใช่ไหมวะ ผมนั้นจะมาสุ่มเจ้า godly ใหม่ใช่ไหมวะ เจ้าลาด ไม่ใช่ดิเจ้า Future ลาดคอกแมนนะใช่ Future ไหมวะเอออาจจะใช่นั่นแหละ ซึ่งวันนี้ผมจะมาสุ่ม 20 กล่องนะ มาดูกันนะว่าผมนั้นจะได้ไหม อย่างแรกผมจะทำการเปิด boost ก่อน boost ดวง ผมไม่รู้ว่ามันช่วยไหมแต่ว่าเปิดไปก่อนเพื่อความสบายใจ นี่นะคือกล่องทั้งหลายแหล่ผมไม่รู้ว่าน่าจะประมาณ 22 มั้งหรือว่า 20 นี่แหละผมก็ไม่รู้นะ มาดูนะว่าผมนั้นจะได้ไหมผมจะปีนขึ้นไปด้านบนเอาปีนไม่ได้ชีพหาย ผมว่าจะปีนขึ้นไปแล้วก็เปิดแต่ว่าช่างมันเถอะเปิดเลยมาดูกันนะว่าผมนั้นจะได้เจ้าอะไร จะได้ mythic หรือว่า godly เฮ้ย godly เชี่ยกล่องเดียวกูได้ godly ไอสัตว์ โอ้โห เชี่ย กล่องเดียวนี่นะคือ godly ที่ผมได้เชี่ยเติงเกินเปล่ากล่องเดียวได้ผมอุตส่าห์ใส่ตัว lucky แบบ โชคดีเยอะๆไงผมก็แบบไม่สนละ godly ตัวเดียวก็คุ้มผมก็ทำการแบบ เปิดไปเรื่อยๆความจริงก็เอากล่องไปขายแล้วก็เอาเพชรมาก็ได้นะแต่ผมแบบ ผมโลภมากไงผมก็เลยทำการสุ่มไปเรื่อยๆแบบโลภไงผมคิดว่าบางทีมันจะได้ godly 2ตัวทุกคนก็ดูกันไปไม่ใช่ดิ ดูเองนะว่าผมนั้นจะเกลือหรือว่าผมนั้นจะโชคดีได้ godly 2ตัว เพราะว่าถ้าได้ godly 2ตัวเนี่ยเวอร์ละ ก็เปิดไปเรื่อยๆทำไมมันเกลือจังวะ ผมว่าดวงผมน่าจะหมดแล้วแหละเปิดได้ godly เปิดครั้งเดียวได้ godly อ่ะน่าจะดวงหมดแล้ว เกลือก็เกลือชีพหาย ผมก็จะทำการเปิดไปเรื่อยๆ ผมไม่อยากเปิด10กล่องอ่ะเดี๋ยวเคสไม่ใช่ดิเดี๋ยวคลิปเนี่ยมันจะแบบหมดเร็วเกินไป ก็ดูกันเองแล้วกันว่าผมเกลือหรือว่าผมไม่เกลือ เมื่อกี้ผมได้เจ้า godly มาแล้วผมก็ไม่หวังอะไรมากหรอก ได้ godly แบบได้ god ตัวเดียวก็แบบโคตรคุ้มแล้ว โอ้โหทำไมมันเกลือจังวะ เดี๋ยวผมจะไปเปิดด้านนอกก่อนในนี้แบบน่าจะดวงหมดละ ผมแบบจะเปิดไปเรื่อยๆเข้ามาละ ทำไมแบบเฮ้ยผมแบบดวงดีเกินอะ แล้วก็ดูผมเปิดไปเรื่อยๆเหลือเพียงแค่10กล่อง สุดท้าย ผมจะเปิดทีละกล่องเฮ้ยกล่องนี้ไม่ได้วะ แบบผมอยากได้อะอยากได้ godly 2ตัวถ้าได้แบบโคตรดีใจเลย ถ้าได้ godly 2ตัว ผมว่าน่าจะไม่ได้หรอกเนาะผมมันดวงเกลือไง ผมโคตรเกลือเลยเว้ย มาดูกันนะว่าผมนั้นจะได้ตัวอะไร เอากล่องหายอ๋อตรงนู้น ฮึบ mythic โอ้โห เกลือจังวะ โคตรเกลือ เกลือจริงๆอันเนี้ย ผมจะทำการ วิ่งเปิดไปเรื่อยๆ ตรงนี้ใช่ไหมตรงที่พี่กัจชาเขาเปิดกล่องเดียวได้ แต่ว่าผมไม่ได้ไง ผมมันดวงเกลือ ผมนั้นดวงซวยมาก ผมก็จะเปิดไปเรื่อยๆ มาดูนะว่าผมนั้นจะได้หรือเปล่า ผมว่าได้ godly ตัวเดียวก็คุ้มแล้วแหละ เออ ได้ก็ตัวเดียวก็คุ้มแล้ว โคตรคุ้มเลย โอ้โห แบบเกลือเหมือนเดิม กล่องราคาแพงนะ ซึ่งคนนี้เทรดมาผมก็ทำการ ให้แดงเข้าไปตัวหนึ่ง ผมก็เลยเขียนว่าไม่อะผมจะให้ฟรี แบบเอาดวงเกลือออก แล้วก็เอาดวงดีๆมาใส่ ตอนนี้เหลือ4กล่องสุดท้าย เดี๋ยวผมจะทำการเปิดก่อนว่ามันจะได้หรือว่ามันจะไม่ได้ godly มา ไม่มา ออกยากจังวะที่ออกง่ายก็ง่ายง่ายที่ออกยากก็ยากยากโอ้ godly มากล่องนี้ผมขอเถอะ godly godly เกลือ ได้ mythic เป็นไงผมสุ่มได้ mythic ตลอดไม่มีได้ legend อ่ะตึงเกิน เพราะว่ากล่องนี้ไม่มี legend ไง เดี๋ยวผมจะมาเปิดตรงนี้เลย โอ้โหโคตรค้างโทรศัพท์ผมอ่ะ ผมจะเอาเจ้า speaker lucky ใช่ไหมวะ lucky speaker ออกแล้วก็ทำไมมันไม่ออกวะ ช่างมัน เดี๋ยวผมจะไปเอาออกใหม่ เออ นี่ไง โทรศัพท์ผมมันหน่วงๆยังไงไม่รู้วะ แล้วผมก็จะทำการใส่เจ้า golden นะ golden หรือว่าเจ้า godly ที่ผมเพิ่งสุ่มได้นั่นแหละ มาใส่ปุ๊บ เอาทำไมมันไม่ใส่วะ สุ่มดีกว่าเปล่าวะ โอ้โห มีคน trade มาตลอดเลยโอ้มาให้ฟรีไป เอาไม่เอา จะเอาไม่เอา โอเคเอา แล้วก็ใครอยากได้เจ้า ตัวระดับ mythic เนี่ย จะต้องเม้นชื่อตัวเองมา ต้องเป็นคนแรกเท่านั้นที่คอมเมนต์ผมถึงจะให้ แล้วก็คน เอาคนแรกแล้วกันคนแรกที่คอมเมนต์เนี่ย ผมก็จะเอาให้ แล้วก็เหลืออีก2กล่อง เปิดไปเลย เปิดมาดูนะว่า godly ไหม จะได้ godly หรือว่าจะได้เกลือ ได้เกลือครับ โอ้โห คิดว่าจะได้ godly โอ้โห ได้ godly ผมแบบ โคตรดีใจ กล่องสุดท้ายท้ายสุด มาเมื่อกี้เปิดตรงนี้เลย เมื่อกี้เปิดตรงนี้เลยจะได้หรือเปล่า ไม่ได้ โอ้โห เกลือ แล้วเดี๋ยวผมจะทำการไปรีวิวเจ้า Golden ใช่ไหมวะ Golden Future Last Clockman ชื่อโคตรยาว ตอนนี้ผมก็ได้ทำการวางเจ้า Lucky Speaker เพราะผมไม่มีเจ้าตัวต้นเกม ผมเอาไปขายหมดแล้วอะ ผมเอาไปขายแล้วก็มาสุ่มกล่อง เอาเน็ต โอ้เน็ตยังกากเลย โอ้โห เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ผมนั้นวางเจ้า Golden ได้เลยละกัน โอ้โห เริ่มหลุดมาเยอะละ ผมก็จะทำการวางพระเอกของเราไปเลย สาเหตุที่ผมมาวางตรงนี้เพราะว่าระยะมัน100กว่าผมก็เลยคิดว่าบางทีมันแบบ เฮ้ย แต่ตอนนี้เน็ตช้า เอาโอ้โห เท่เลย แบบผมมันแบบตีระยะไกลผมคิดว่าถ้าระวางตรงนี้น่าจะถึงบ่อนะ เพราะว่าแบบ ระยะเข้าไกลไง ซึ่ง stat ของเขาเลเวล1ก็ damage 7,000 ระยะ 55 แล้วก็ โจมตี 1 วิ แล้วก็ slow 60 อันนี้คือเลเวลที่ 2 นะ damage 1,800 ระยะ 55 เหมือนเดิม ทุกอย่างเหมือนเดิมนอกจาก damage 1,800 ตอนนี้ก็อัพไปแล้ว ระยะของเขาก็ประมาณ 60 นี่แหละ แต่ว่ามี Leprechaun ไง แล้วก็ damage 3,000 ใช่ไหมวะ ไม่ใช่ดี30,000เออ เมื่อกี้ไม่ใช่1,800นะ18,000แล้วผมก็จะรอตังอัพเจ้าตัวนี้ ตอน level max นะว่ามันจะโหดตึงเท่ขนาดไหน รอผมได้ตังแป๊บ ทำไมมันไม่ skip wave เลยวะ โอ้โหต่ออย่างแรงอะ่ะ โอเคผมจะทำการอัพ ตอนนี้เขาเวลตันก็ damage 11,500 ใช่ไหมนึกไม่ใช่ดิ111,500ส่วนระยะ100แต่ว่ามี buff เจ้า Leprechaun ไง แล้วก็ส่วนที่เหลือเขาเหมือนเดิมหมด ยกเว้น damage แล้วก็ระยะ โอเค ผมก็จะทำการวางไว้เยอะๆตัวเลยแบบให้มันแบบชนะเร็วๆไง โอเคผมลืมอีกอย่างก็คือskill หยุดเวลาของเขานะ ตัวระดับ mythic เนี่ยหยุดเวลาได้แค่10วิ ส่วนตัวนี้มันหยุดได้20วินะ เดี๋ยวมาดูกันเลย แต่ว่ารอเจ้าบอสหน้าโง่ออกมาก่อน ซึ่งก็หลุดค่อนข้างเยอะละ ผมลืมบอกเลยนะ เจ้าตัวเนี้ยมี skill พิเศษก็คือ ถ้ามันต่อยเป็นประกายแสงใช่ไหมเห็นไหมทุกคนเห็นเมื่อกี้ไหม นี่แหละประกายแสงเมื่อกี้มันคือพลังวิเศษไม่ใช่ดิมันคืออะไรวะ skill พิเศษของเขานะคือ ถ้าเป็นประกายแสงสีเขียวเนี่ย จะทำเป็นแบบขยายเป็นไม่ใช่ดิมันไม่เรียกขยายมันเป็นแบบ damage ลดประมาณ damage ประมาณ1 ล้าน แล้วก็ ทำให้ตัวที่มันอยู่ด้านหลังเนี่ยได้รับความเสียหายแบบเป็นคล้ายๆแบบ splash อะเออ ทำการหยุดเวลา ซึ่งมันจะหยุดเวลาได้ 20 วิ มาดูนะว่าเจ้าบอสนั้นมันจะตายยังไง ผมว่ามันโอ้โหเลือดลดอย่างเร็ว ซึ่งก็คลิปนี้ก็มีเพียงแค่เท่านี้แหละ บาย